หลายอย่างที่คนไม่รู้คือน้องเป็นเด็กอินเตอร์
ไม่แต่สำเนียงที่เขาพูดเขาก็ดูแบบพูดไทยไม่ชัด
คนไหนอะคะ
อันนี้คือตั้งใจหรือว่า
ไม่ได้ตั้งใจ หนูก็อยากให้มันพูดให้มันชัด แต่มันไม่ชัดอะ
ถามเขาว่าเขาพูดภาษาอังกฤษมาตลอดหรือว่าไม่พูดภาษาไทยเลย
ไม่ตอนแรกพูดไม่เป็น อันนี้พี่ถามเลย พี่เจนต้องถามอีกรอบ
โนหนึ่ง
อ่ะหนูตอบเลยลูกหนูตอบเลย
โอเคค่ะ ไม่ตอนเด็กๆพูดภาษาอังกฤษไม่ได้เลย
อ้าวแล้วเรียนอินเตอร์ไหมเหรอ
ใช่ ก็เลยเริ่มมาพูดได้ เพราะว่าเขาไม่พูดภาษาไทยกับหนูเลย
เด็กๆพูดไม่ได้เลย
พูดภาษาอังกฤษไม่ได้ค่ะ
ภาษาไทยก็ไม่ได้
ภาษาไทยก็ได้นิดหน่อย
เอาแล้วคุยกับคนยังไงวะเนี่ย
ไม่เรียนอินเตอร์ตอนไหนเรียนอินเตอร์ตอนไหนเรียนอินเตอร์ตอนไหน
ฮะ เรียนอินเตอร์ตอนอนุบาล2
อ๋อ kindergarten เลยมันก็เลยพูดง่ายไงพี่ฝนเพราะว่ามันตั้งแต่
yes
โอ
แบบตั้งแต่เด็กเลยจนโต
้
แล้วเราอ่ะ
อ่ะ เราเลี้ยงตั้งแต่ประมาณม.1 เรียนมา 6-7 ปีทุกวันนี้ก็ยังพูดไม่ได้
ใช่ปัจจุบันนี้ ไม่คิดว่าเป็นเด็กอินเตอร์เว้ยไม่รู้เลยไม่รู้มาก่อนเลยคิดว่าเป็นแบบไทยๆแล้วก็เป็นแบบใสๆอะไรอย่างเงี้ยใช่
อ๋อ
อันนี้ไสยศาสตร์เลย
ไม่แต่ลี่คิดว่านางอินเตอร์ตั้งแต่แรกอยู่แล้ว